ขอฝากพิธีกรรมดีๆอย่าง บวงสรวง สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะท่านใดสนใจที่จะร่วมบุญกับพวกเรานะคะมีการทอดพระป่าด้วยนะคะแล้วก็ทำเทียนเสริมดวงทำเทียนเสริมดวงเนี่ยท่านละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือไม่กี่แท่งแล้วนะคะส่วนพระป่าสามัคคีก็แล้วแต่ท่านจะร่วมบุญเข้ามาค่ะ
ครับอันนี้จุดประสงค์พระป่าเนี่ยที่เราตั้งกันเนี่ยในวันครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีถวายที่วัดโล่เนี่ยนะครับเพื่ออะไรสร้างกุฏิสงฆ์ต่อนั่นเองนะครับ อ่ะใครท่านใดสนใจก็ทักมาหรือจะสแกนที่
ค่ะ
คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคลาวพัฒนาค่ะ
ครับ
งวดประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อรอบนี้มีดาวอะไรมาฝากกันนะไปตามดูได้เลยครับ ครับอาจารย์ก้อยงวดวันที่สิบเก้านะครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณประเทศลาวที่เวลากองสลากลาวกำลังหมุนอยู่นั่นเองนะครับจึงมีกลุ่มดาวทั้งหมดเจ็ดดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวเสาร์
เลขเจ็ดค่ะ
อังคาร
เลขสามค่ะ
มฤตยู
เลขศูนย์ค่ะเลขเก้าค่ะ
เกต พุธ
เลขสี่ค่ะ
อาทิตย์
เลขหนึ่งค่ะ
และจันทร์
เลขสองค่ะ
ครับดูผังประกอบนะครับเจ็ด สาม ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่งและสองนะครับเอาทุกคู่ดาวทุกตัวนะครับมาจับคู่ก่อนเตรียมกระดาษปากกาได้เลยครับจันก้อยครับถ้าดาวเสาร์มาจับคู่เลยครับ
ค่ะดาวเสาร์มาจับคู่ได้เป็นเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งและเจ็ดสองค่ะ
ดาวสามต่อครับ
เลขสามมาจับคู่ได้เป็นสามศูนย์ สามเก้า สามสี่ สามหนึ่ง สามสองและสามเจ็ดค่ะ
ครับเลขศูนย์ครับ
เลขศูนย์มาจับคู่ได้เป็นศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่งและศูนย์สองค่ะ
ครับ
เลขเก้านะคะจับคู่ได้เป็นเก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสองค่ะ เลขสี่ค่ะจับคู่ได้เป็นสี่หนึ่ง สี่สองคู่สุดท้ายคือหนึ่งสองค่ะ
ครับจับอย่างนี้ได้ทุกคู่ไม่จับทุกคู่สิกองดาวเด่นนะครับอาจารย์ก็เอาเจ็ดตัวนี้มาดึงดาวเด่นนะครับกองดาวเด่นรอบนี้นะครับจึงมีทั้งหมดด้วยกันดังนี้ครับสองตัวนะครับตัวที่หนึ่งคือดาวพุธ
เลขสี่
และอังคาร
เลขสามค่ะ
สี่กับสามอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวถ้าสี่มาครับจันก้อย
ค่ะถ้าสี่มาจับคู่ได้เป็นสี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่สาม สี่ศูนย์และสี่เก้าค่ะ
ครับถ้าสามมา
ถ้าสามมาจับคู่ได้เป็นสามศูนย์ สามเก้า สามสี่ สามหนึ่ง สามสองและสามเจ็ดค่ะ
ครับขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่นะครับอ่า ท่านก็สามารถไปตามดูดาวดับ ที่เลขปลดหนี้ลาวพัฒนาได้เลยครับออกแล้วนะครับเพราะเทปเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาเป็นเทปที่หนึ่งเทปที่สองคือเลขจักรราศีลาวพัฒนาเทปที่สามคือเลขนำโชคลาวพัฒนานั่นเองครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวยครับ